Storm Spirit ไอ้เหี้ยไทนี่อีกแล้ววะ mid เหรอ
ฮะ
หรือ carry วะ mid ดิ
น่าจะ carry ป่ะช่วงเนี้ย
เออจริง
ไทนี่ carry แล้วก็
ยังเดือดเลยเมื่อกี้
ไอนี่อาจจะเป็น mid แล้วก็เลเซอร์ offlane
มันชี้ชื่อไทนี่ดิตกใจเลยสัตว์
สันแสงเหรอ หน้ามาซี่เหรอ
รูปมันเนี่ย เออไอ้เหี้ยตกใจเลยนึกว่าจินตลาไอ้เหี้ย
ตกปะ ตึ๊ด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 
โดนต่อยแตงโมแตกแน่ไอ้สัตว์
เขาบอก Storm แผ่นนี้โหดไม่รู้จริงป่ะ
นั่นคือเหตุผล
ลองเดี๋ยวลองหน่อย
30 seconds to battle.
นั่นคือเหตุผล
เออนั่นแหละที่กูหยิบมา ก็เป็นอย่างที่คิดบนมิดจริง
เออข้างล่างไทนี่นั่นไง ไทล็อกกับวอร์นี่
I'll spirit you away. We are agreed.
ทิ้งนี่ไม่เอาอะไรแล้วมั้งไอ้เหี้ยเอาบ้านอย่างเดียว
ๆ
Don't let your middle tower fall.
เอาได้นะไทนี่อ่ะ กูมาแล้วเนี่ย
ได้ได้
I'm under attack.
Your middle tower is gone. I tried to warn you.
Yes.
อุ้ย
Here I am.
Dire's courier has been killed.
บิงโดนตัดอยู่ บิงโดนตัดบิงโดนตัด
Let's get
สวัสดี ไปไหนอ่ะมึงจะไปไหนอ่ะ
Killing spree.
Not even a contest.
เฮ้ย วอ วอหรอ
It's time.
Dominating, I guess.
I'm over here.
โอ้ไม่ตายเหี้ยทิ้ง ออกเลยกัน
Zap.
Your top tower is under attack.
Killing.
Left you a little something. Without a doubt.
อุ้ยไอ้เหี้ย โอ้เย็ดแม่เอ้ย
A dominating performance.
โอ้3ตัวไอ้เหี้ย
Regeneration. Over here now.
แย่จัด
Looking good. I looking for me. Here I am.
เออออกเลยออกเลย
We are agreed.
ออกเลยเหี้ยแพ้ เอ้ยเออ
Killing spree.
ออกไม่ได้อะเด
ไงไจโลพี่ใจโลไหวไหม
เขาอยู่ทุกที่
Mega kill.
โอ้ยอีกแล้วอีกแล้ว หูนิดเดียวเอง
คือไงวะมัน
มันมีวอล์กตีกูเลย มีวอล์กใบ
ไม่ใช่มึงไปเจอมันยังไงหรือ อะไร
Hello, this is Gabe Newell.
เนี่ย
กูฟาร์ม อยู่
Thanks for playing Dota 2.
มันล้วงกูไง
Double kill.
What I miss? No whining now. I'm over here.
อ๋อมันล้วงมึงเหรอ
ใช่มันล้วงกูแต่ดูเลือดมันดิ
เออ
<chuckles> กูเบสเมลไงมันใบ้สกิลกูได้แต่มัน
เออกูนึกว่ามึงแบบไปดวลมันแล้วดวลไม่ตายหรืออะไร
เปล่า เปล่า ดวง
มึงเลือกเหยื่อเลยเฮ้ย
เฮ้ย
Let's have the spotlight.
เลือกละ
Blown away.
นั่นไงนั่นไงนั่นไง เอาวับมัน
บนอยู่นู่น
I'm over here. You are
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้โหเหี้ย
Double kill.
โอ้โหเจ็ดแม่โอเกอร์ไอ้เหี้ยสุดไค
Go feed my demon.
ฟาร์มมันฟาร์ม เฮ้ยมาแล้วโอ๊ย โอ๊ยโอ้โห
เหี้ยเอ้ย
กูกลับเลยนะ
Killing spree.
ได้ damage อยู่ใช่ไหมสวยเลย
ได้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 
เหี้ยเกือบตาย
กูแอบอยู่กูแอบอยู่
กูยังบวกได้ต่อนะเว้ย เพื่อนมาพอดี
อ่า
เอาวะล่ะ
ต้องรอสักพักเลยกูอะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหโบน
กูล้างให้เพื่อน
สวยสวยสวย
เล่นมัน
อยากเล่นอยู่ โอ้โหโคตร safe อ่ะ
Decant this. Stupendous!
เฮ้ย
Killing spree.
I guess Radiant fortified their structures.
บอกให้กูบลิงดักครับผมกูจัดให้ โอ้โหเฮ้ยเพื่อนโดนข้างหลัง
This will get better with age. I've been wanting this.
อู้เหี้ยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ไม่มีโดนไม่มีโดน เพื่อนถอยมาก่อน ใช่มันได้เร็วกว่า
เฮ้ย ว่า ปะ
The enemy's top tower has fallen.
That's a square looking for me.
ไม่ต้องใช้ไอ้สัตว์
Dominating, I guess.
Where's the party?
Killing spree.
ไม่ต้องเดิน damage พวกกูขนาดไหนแล้วน้อง
A dominating performance.
นี่ดูด้วยดูกูตี
Double kill.
มึงดูกูตี
Forward!
เอาดิมามา
Radiant have fortified their structures.
เฮ้ยเหี้ยวะเนี่ย
เตติกสตอมมา
สัตว์ ไอ้ เหี้ย
Ooh, who's that handsome devil?
ไอ้ เหี้ยอย่างเท่
แย่งเอาพันล่าง
Left you a little something. Looking good.
The enemy's top tower just shattered into little pieces.
เข้ามาในเวน
There go the enemy's top barracks.
เออมึงเข้ามาไอ้สัตว์
Storm warning!
เออแค่นั้น แหละ
The enemy's top barracks have fallen.
เจอไอ้เหี้ยนี่ทำท่าเบ่งกล้าม
กูต้องออกของ
Storm's a cut, not quite yet.
กดลิเทน
Ooh, who's that handsome devil?
ดีที่สุดน่าจะเป็นหาปูนการของดี
Ha ha!
ดีจริง
I'll save this till it's 5 o'clock somewhere. Here I come!
ยึดนี่ก่อน
Left you a little something. Ooh, who's that handsome devil? Looking good. Well said!
อี
Ooh, who's that handsome devil?
เหมือนเอมเบอร์นะปล่อย โซนอีกแล้วไอ้เหี้ย
Looking good.
อืม
Ooh, who's that handsome devil? I'm over here! Puddin' Pop! I'm under attack, up!
The enemy's middle tower won't be making any more appearances.
ตาม ได้ไม่ติด debuff ไอ้เหี้ย <laughs> ไม่มีการลดทอน damage ของเพื่อน เอาล่างดี กว่าไหม
It's not time.
หรือยังไงไอ้นี่ออกเลยเหี้ย
อันนี้บอกใครอยู่ก็อยู่
เออเหี้ยมันเจ็บเลยสักกูไม่เล่นแล้วเหี้ย
Forward!
เอาเลยเหรอ
เข้าเลย
เอาเลยเหรอ
ทำไมอ่ะ ไทนี่ก็ไม่อยู่
เอาเลยนะ
BKB กูก็ยังไม่ได้กด
Left you a little something.
เอาดูวะ
ดูเอลมึงยังมีอยู่ เลย
Left you a little something.
ใช่
Where's the party?
เพิ่งกูดาวเสร็จแป๊บนึงติด
อ้าว
They're unstoppable.
Here I am. Yes!
กูเนิร์ดกูเติร์ดเนิร์ดเนิร์ด
Mega kill.
เนิร์ด
I'm over here.
The enemy's middle tower has fallen.
โหดู damage กู
The enemy's middle barracks have fallen.
ดิเหี้ยอย่าง คลั่ง
สุด ป่วนไอ้เหี้ย
The enemy's middle barracks are no more.
โอ้สุดยอดเลย กูโดนตัดลิงก์จากโดนอะไรไม่รู้อยู่อ่ะแต่กูยังตามทันนะไอ้เหี้ยเทียสี่เลยเหรออ้าวเออว่ะ
Looking good.
เอ็นเลยเดี๋ยวใจมันไปแล้วฝั่งนู้นนะ หมดใจก็ไปเถอะ
Radiant structures are fortified.
อ้าวอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
Mm-hmm.
เฮ้ยเจมหน่อยเจมหน่อยตรงนี้หน่อย
Your bottom tower is under attack.
We are agreed.
There's really no reason to stand for this.
Ooh.
โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ย
I
Your bottom tower is under attack. The enemy's middle tower has fallen.
Nonsense.
Dire victory!
เออ LC เกมแรกของวันนะเหี้ย สุดฟิน
เอาเรื่อง
That's the spirit!